สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ซินนี่มีรถสวยๆ มานำเสนอนะคะ จัดโปรโมชั่นแรงๆเลยคันนี้ Honda Jazz ปี 2012 เครื่อง 1,300 Hybrid นะคะ เกียร์ออโต้ รถสวยมากเลย บอกเลยคันนี้ ใครไม่จัดต้องเสียใจแน่ๆ คันนี้ขายถูกมาก ๆ ค่ะ ปกติราคา 378,000 บาท วันนี้เราไม่ขายเราลดทันทีเลย 28,000 บาท เราขายเพียง 350,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่เต็นท์ TD ออโต้คาร์ของเรานะคะ สามารถเช็คราคาเทียบได้เลยในเว็บเขาขายกัน 37 38 นะคะ รุ่นนี้ แต่ของเราคือขายถูกมาก ๆ เน้นขายไวให้ลูกค้าได้รถสวย ๆ ไปใช้งานนะคะ พาชมรอบๆคันก่อนเนาะ สวยอะ ออกรถคันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตเริ่มต้นดาวน์ที่ 20,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีเอกสารดี0 บาทรับรถเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนพรบภาษีโอนให้ฟรีนะคะ แถมประกันภัย1 ปีเต็มเลย อยากได้นะคะเข้ามาดูเลยค่ะ ที่เต็นท์ TD ออโต้คาร์ของเรานะคะ อยู่เส้นสนามกอล์ฟบูรพาแหลมฉบังนะคะ ทางไปอมตะซิตี้เนาะ แต่ถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวทักมาที่ช่องแชร์เลยนะคะ เดี๋ยวส่ง location ไปให้เลย รถสวยๆ ราคาถูกๆ แบบนี้ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะคะ อย่าพลาดนะคะ รีบๆเข้ามาจับเข้ามาจองกันเลยเด้อ